ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะคะ ตอนนี้ออมได้ตั้งชื่อ Xbox ว่าออมสตรีมเมอร์นะคะ ใครอยากเป็นเพื่อนก็ add มาได้เลยนะ แล้วก็ทิ้งชื่อไว้นะ เพื่อนออมก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ยใน Xbox ก็วันนี้เราจะมาเล่นเอ่อ map ออนไลน์กันนะคะ ทุกคนก็ เอ่อมันเป็น map ยังไงอะ คือออมก็เพิ่งรู้ว่ามันเล่นอย่างนี้ได้แหละ <laughs> เล่น Minecraft มาตั้งนานแล้วแต่ว่าเพิ่งรู้นะทุกคนก็เดี๋ยวรอเข้าเกมแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ เหมือนมันจะรีหรืออะไรสักอย่างนะคะทุกคน โอเคเราเข้ากันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะโอเคเราเข้ามาเอ้าคือกระตุกอะ ก็ดูหน้าตา map ออนไลน์ก็คือดีมากทุกคน มันมีหลายอย่างเลยนะทุกคนแต่ออมชอบเล่นอันนี้มาก ออมชอบแบบว่า เอ่อ นี่มันจะมีเกมให้เราเลือกด้วยนะ เป็นเกมแบบอะไรก็ไม่รู้ละหลายอย่างเลยออมยังไม่เคยเล่น มี Skyblock ด้วยนะ ส่วนมากออมจะเล่น Lucky Block กับ Skyblock นะทุกคน เดี๋ยวออมไปเล่น Lucky Block ก่อนนะ ออมชอบเล่น Lucky Block มากเลยทุกคน ออมชอบแบบว่าเขาเรียกไงอะ แบบว่า เอ่อ ทำไมแบบว่าเยอะเกิน <laughs> แบบว่าเยอะเกินไปเปล่า ก็คือออมแบบ ชอบเล่นแบบ Lucky Block อะชอบแบบตีกล่องทายกล่องปริศนาอะไรเงี้ยนะ มันดูแบบ enjoy ดี เอ้า เอ้า คือแบบไปเน็ตไก่อีบ่ เอ้า อ๋อ เน็ตน้องกากแน่เลย <laughs> อุ๊ย เข้ามาก็เริ่มเกมเลยนะคะ เดี๋ยว อันนี้เราเล่นเป็นทีมสองหรือยังไง เอาก็ไม่เข้าใจ อุ๊ย ได้กางเกงมา โอเค ถือว่าดี เอ้ย เราก็ได้ได้กางเกงสองรอบด้วยนะ อุ๊ย ได้ลาวา เอามาทำอะไรเอ่ย ลาวาเนี่ย อุ๊ย ได้ที่ขุดอะไรอ่ะ ได้ที่ขุด เอ่อ ที่ขุดไวกับแตกยากใช่ไหมนะ ทุกคนเราต้องต่อสะพานไปใช่ไหม อุ้ย ได้ ที เอ็น ที เอามาทำอะไรเนี่ย ที เอ็น ที ทำอะไร อุ้ย เอาได้มีดดาบด้วยทุกคน เราได้มีดดาบมันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต้อง เอามีดดาบมาทำอะไรไม่รู้แหละ ถือๆไว้ก่อน แอปเปิ้ล โอเค บล็อกตรงนี้เราลบหมดยังอ๋อยัง เอ้ย นี่มัน เอื้อ เอื้อ นี่มันเขาเรียกไง <laughs> คนอื่นเรียกยังไงไม่รู้แต่ออมเรียกว่าต้นตะขบนะเมื่อกี้ จริงๆก็ไม่ได้อยากเรียกต้นตะขบนะ มันคือต้นเชอรี่หรือเปล่าใช่ไหม แต่ก็คือแบบมันปักแบบ ปักแบบ <laughs> ปักแล้วเราก็เรียกไปยังไงไม่รู้เป็นต้นตะขบนะทุกคนเออเราก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เราต้องต่อบล็อกไปใช่ไหม ปักหนึ่ง ถ้าตกลงไปเราจะแพ้เลยปะ เราต้องต่อบล็อกก่อนนะ เหมือนคุยเองตอบเองอะ <laughs> ไม่ได้ stream นะเนี่ย อัดคลิปนะเนี่ยเขาลอง คุยเองตอบเองแล้วล่าสุดนะ โอเค ถ้าเดินตกนี่ มีเฮอุ้ยอุ้ยได้ได้ของอร่อยได้ ได้เนื้อหมูนะ เราจะค่อยเดินช้าๆก่อนนะทุกคน เพราะว่าเราไม่ค่อยชำนาญเล่น Minecraft เออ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 อะไรวะเนี่ย ฟัก อะไรอ่ะ obsidian แค่นี้หรอ คิดว่าจะมีอย่างอื่นให้ อุ้ยเราได้มีดดาบมา มีดาบอะไรเอ่ย อ๋อ มีดาบทองปกติ แล้วเราก็ได้หมวกมาใส่ด้วยทุกคน เดี๋ยวเราจะต้อง เอ่อ ใส่ชุดเกราะก่อนนะ ออมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง แต่ออมเคยเล่นแบบว่าก็ขุดไปเรื่อยๆแล้วมันชนะ อะไรเนี่ย แครอทเต้นเหรอ <laughs> แครอทเต้นทุกคนเอ้ย ไอ้บ้า ที เอ็น ที อีกแล้วแก อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ เมื่อกี้คืออะไรเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้เขาได้อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไม ที เอ็น ที มันเดินได้อ่ะ เฮ้ย ที เอ็น ที เดินได้ โคตรเจ๋ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขุดไปเรื่อยๆ โอ๊ะ ทำไมซวยจังเลยได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ได้ต้นเชอร์รี่สองสามรอบแล้วเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรกับต้นเชอร์รี่นะ ขนแก่เหรอ โอเค สงสัยเขารู้ว่า อ๋อ นี่ไง เมื่อกี้เราได้อันนี้ แมปอาวุธอะไรเนี่ย แล้วเราทิ้งไปทำไมอ่ะ เอ้า <laughs> อะไรครับเนี่ย อยู่ๆออมก็ทิ้งไปเฉยเลยอ่ะ เฮ้ย เจ้า เฮ้ย มีดาบมาดีมากเลยเนี่ย ออมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะ ออมก็ขุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเราเหรอ เพื่อนใช่ไหม เพื่อนหรือซอมบี้เนี่ย ใครเนี่ย อะไรเนี่ย มาตีเราทำไมฮะ มาตีเราทำไม มาตีเราทำไม ฮะ ตีเราทำไม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เฮ้ย เราจะตายทุกคน เพื่อนเราจริงปะเนี่ย เพื่อนหรือใครเนี่ย เพื่อนหรือใครเนี่ย เพื่อนหรือซอมบี้หรืออะไรหรือตัวอะไร อยู่ๆมันตีเราเฉยเลยอะ เฮ้ย แล้วเล่นไม่เป็นด้วยไง เฮ้ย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  ว่าไม่ใช่แล้ว เอ้ย ตาย ตายหรือชนะ ตายเหรอ You would like to อะไรครับเนี่ย คือแบบยังไม่ได้ทำทำอะไรเลยอ่ะ โอเค ทุกคนมันมีหลายแมปมากเลยนะ เดี๋ยวคราวหน้าออมจะมาเล่นให้ดูทุกคนแล้วลองไปเล่นกันนะ